สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล วันนี้เต่าทองพามาดูพี่นัทกับพี่เพชรก๋วยเตี๋ยวเป็ดตอนนี้
นี่นะคะก็
ผัด
อ่าได้ออเดอร์มาจากอ่าพี่น้อง FC
พี่ลินดาค่ะ
อ่าพี่ลินดานะครับ
อ๋อนะคะ ก็
อ่าทำผัดไทยนะครับผัดไทยสุดแซ่บนะครับ
สีนะคะเรือนะคะ นี่นะคะ
อ่าแจกกับพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับในปริมาณ 50 กล่องนะครับ
พี่เพชรกำลังทำอยู่นะคะโอ้โหน่าทานมากหอม
รอ
ห้าสิบ
อ่า
ขออนุญาต
สักแป๊บ
กล่องค่ะ
ถ่าย
อ่าครับ
นึงครับยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวแป๊บนึงสองวิสองวิ
นะคะ โอ้นี่นะคะ
ของพี่เดี๋ยวต้องใส่ผักก่อน
ใจเย็นเย็น
อ่าตอนนี้ก็คือเป็นกระบวนการนะครับ
นะคะ
อยู่ในขั้นตอนของการกำลัง
พี่เพชรนะคะแฟนของน้องนัท
อ่าปรุงอยู่นะครับ ก็ทยอย
คู่ทำนะคะ
จัดเรียง
อ่าทยอยแจกกันไปเรื่อยๆนะครับนะในปริมาณ
โอ้โห
50 กล่องนะ
น่าทานมากเลยนะคะ พี่น้องนะ
น้ำลายน้ำลายเก็บน้ำลาย
ๆมันไม่มีไอ้นั่น
เก็บน้ำลาย เก็บอาการ
อืม
มันไม่มีกุ้ยช่ายนะคะเพราะมันอยู่
ไม่มีกุ้ยช่ายเด้อ
เพราะว่ามันอยู่บ้านนอก
อืม
ขออภัยขออภัยครับ
นะคะ มันหาไม่ได้
อันนี้ก็คือว่าหอมแล้วค่ะ
อืม
นะมัน
นะหอมมากเลย
เสร็จแล้วสองชุด
อืม
โอ้นะคะ
ครับ พี่ต่อทองได้เลย
อ๋อได้เลยใช่ไหมก็โอ้โฮมาอา
ได้เลย
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะมานะคะ
อ่าขอบคุณมากๆเลยนะครับมาถ่ายปุ๊บได้อ่าเป็นน่ะ
อ้าว
โอ้โห
เชิญเลยค่ะใครจะเอาก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
เชิญเลยค่ะนะ
โอเคครับผมนะพี่น้องดูอ่าผัดไทยรสเด็ดของพี่เพชรกับพี่นัทนะครับ
อ่ะๆขอขอถ่ายคู่นะ นี่นะ ผัดไทยรสแซ่บเลยนะคะ โอ้โห แบบน่าทานมากเลยนะคะ
อืม
อือหือ FC จากไหนคะ
พี่ลินดาค่ะ
ค่ะ พี่ลินดานะคะ
พี่ลินดาอยู่ประเทศอะไรวะไอ้ลืมแล้ว ใช้ชื่อพี่ลินดานะคะ
รอพี่ลินดา
นี่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ
นะ
ขอบคุณ FC นะคะ พี่ลินดานะคะ
อา
ที่มีน้ำใจนะคะ
ตอนเย็นนะคะมีข่าวอีกอย่าง
ให้กับยูทูบเบอร์ได้ทาน
อืม
บัวลอย
กันนะคะให้
บัวลอยนะครับ
ค่ะ
ทันหรือเปล่าไม่ทันก็พรุ่งนี้
อิ่มอร่อย ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะค
เออไม่ทันก็พรุ่งนี้เช้านะคะบัวลอยไข่หวาน
ครับ
นี่
ะ
ครับๆๆ
กำลังมันยังไม่เย็นมันยังปั้นไม่ได้นี่เห็นไหมเนี่ย
นะเดี๋ยวขอตรงนี้
นู่น
นะคะ
มีบัวลอยด้วยนะ พี่เฟื่อง
โอเคครับผมนะครับโอ้โฮเดี๋ยวผมรับไปเลยนะครับ
จะโอ้โห
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับพี่ลินดาขอให้
นี่นะคะ เราก็รับคนละชุด อันนี้
ตะเกียบอยู่
อ่า
อะไรคะ
ด้านหน้า อันนี้บัวลอย
ไปที่ไหนก็อย่าอด
โอ้
มันยังปั้น
อย่าอยากนะครับ
อันนี้บัวลอย
ไม่ได้มันร้อนอยู่
มีแต่ความมั่งมีศรีสุข
นะคะยังยังไม่
ยังปั้นไม่ได้
นะครับ
สุกนะคะ
นะคะ เพราะมันร้อน
ยังปั้นไม่
ตะเกียบอยู่ด้าน
นะคะ
ได้นะคะ
หน้าเด้อ
ค่ะ
นี่ตะเกียบอยู่นี่
อือหือ
อ่าสำหรับคลิปนี้เต่าทอง
ขอมานี่ขอมา
ชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนล นะครับอ่าตอนนี้เราอยู่พี่เพชรอ่าผัดไทยนะครับ จากก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็นผัดไทยตามออเดอร์ของ
พี่ลินดาครับ
อ่าพี่น้อง FC ที่น่ารักนะครับอ่าสวัสดีครับผม